Can't call me artist, can't call me idol. 아니 못한
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลทุ่งบุหลัง สังกัด กศน.อำเภอทุ่งหว้า สำนักงาน กศน.จังหวัดสตูล ภายใต้การบริหารงานของนายอาดัมลิงาลา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอทุ่งหว้า มีครูผู้รับผิดชอบปฏิบัติงานในพื้นที่ ได้แก่ นางสาวการิมาพืชผล หัวหน้ากศน.ตำบล และนายสมศักดิ์แคยี่หวา ครูกศน.ตำบล ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านวิชาการ กศน.ตำบลทุ่งบุหลัง มีการบันทึกข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่ครบถ้วน ถูกต้อง สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ มีจำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับประถมศึกษาจำนวน สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าสิบหก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หกสิบ คน รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับประถมศึกษาจำนวน เจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าสิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ห้าสิบสอง คน รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด คน กศน.ตำบลทุ่งบุหลังได้จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Active Learning โดยครูผู้สอนมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ แผนการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ ครูมีบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ และจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนของผู้เรียน และแจ้งให้ผู้เรียนรับทราบโดยทั่วกัน สาม ครูผู้สอนจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน สี่ ครูผู้สอนดำเนินการจัดการเรียนรู้แบบ On-site ออนไลน์ On Air และ On Hand ซึ่งครูผู้สอนมีการจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างเป็นระบบตามปรัชญาคิดเป็น และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลทุ่งบุหลัง มีร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนผู้เรียนคาดว่าจะจบที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่อง สี่ ภาคเรียน ย้อนหลังและเทียบโอน ดังนี้ ระดับประถมศึกษา มีผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียน สี่ ภาคเรียนจำนวน หนึ่ง คน จบหลักสูตรจำนวน หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียน สี่ ภาคเรียนจำนวน สิบ คน จบหลักสูตรจำนวน สี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียน สี่ ภาคเรียนจำนวน เก้า คน จบหลักสูตรจำนวน สาม คน ทั้งสิ้นคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด กศน.ตำบลทุ่งบุหลัง มีผู้เรียนเข้าสอบปลายภาคในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนจำนวน เจ็ด คน เข้าสอบจำนวน สี่ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนจำนวน ห้าสิบเก้า คน เข้าสอบจำนวน ห้าสิบ คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดเจ็ดห้า สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนจำนวน ห้าสิบสอง คน เข้าสอบจำนวน สี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดเจ็ดศูนย์ ทั้งสิ้นคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสองศูนย์ ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาบังคับที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปดังนี้ หนึ่ง ระดับประถมศึกษา มีผู้ลงทะเบียนเรียนจำนวน เจ็ด คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปจำนวน ห้า คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สาม สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีผู้ลงทะเบียนเรียนจำนวน ห้าสิบเก้า คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปจำนวน ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดสามเจ็ด สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีผู้ลงทะเบียนเรียนจำนวน ห้าสิบสอง คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปจำนวน ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดสามหนึ่ง ทั้งสิ้นคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสี่จุดศูนย์เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลทุ่งบุหลังได้จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายดังนี้ หนึ่ง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ มีค่าเป้าหมายจำนวน ยี่สิบหก คน จัดได้ สามสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สอง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต มีค่าเป้าหมายจำนวน ยี่สิบสอง คน จัดได้ ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สาม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน มีค่าเป้าหมายจำนวน สิบสาม คน จัดได้ สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่ง ร้อย สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีค่าเป้าหมายจำนวน ห้า คน จัดได้จำนวน เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลทุ่งบุหลังได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยให้กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในกศน.ตำบล บ้านหนังสือชุมชนและชาวตลาด ส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่โดยมีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ซึ่งทุกกิจกรรมจัดได้ตรงตามเป้าหมาย หนึ่งจุดสอง ด้านคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการประกอบอาชีพครู ประพฤติตนอย่างมีวินัย มีคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความตรงต่อเวลา ปฏิบัติตามกฎข้อระเบียบกติกาของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดีทั้งทางกายและวาจา ใช้คำพูดที่ดีก่อให้เกิดกำลังใจแก่ผู้ฟัง และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น มีอุดมการณ์ในการทำงานเพื่อส่วนรวม ตลอดจนมีการดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งจุดสาม ด้านความคิดสร้างสรรค์และความรู้ความสามารถ ข้าพเจ้ามีทักษะเทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่ครอบคลุม และเข้าถึงความต้องการของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและชัดเจน เน้นกระบวนการคิดเป็น ด้วยการจัดกระบวนการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการทำโครงงาน แอปพลิเคชัน เอ็น เอฟ อี ทุ่งหว้า คิว อาร์ Code ห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom อี ที วี เป็นต้น มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ และออกแบบกิจกรรมรวมถึงผลิตสื่อในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ให้มีความหลากหลาย ทันสมัยและน่าสนใจ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการพัฒนาทักษะในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง มุ่งให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งดีและมีความสุข และมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook ไลน์ เป็นต้น ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลทุ่งบุหลัง มีสภาพอาคารที่มั่นคง ตั้งอยู่ใจกลางชุมชน มีความเป็นสัดส่วนและปลอดภัย เป็นเอกเทศ สะอาด สวยงาม เหมาะสม และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้รับบริการ ทำให้ผู้เข้าใช้บริการเกิดความรู้สึกที่เป็นมิตร และมีความสุขในทุกๆมุมการเรียนรู้ของกศน.ตำบล มีการจัดแสดงข้อมูลสารสนเทศตามบริบทของกศน.ตำบล มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลายที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพียงพอกับความต้องการของผู้รับบริการ ด้านที่ สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลทุ่งบุหลังมีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีผลเชิงประจักษ์โดดเด่น มีการปฏิบัติที่ดี รวมทั้งมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ใช้ระบบออนไลน์ ที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ ด้านที่ สี่ ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศน.ตำบลทุ่งบุหลังมีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่ายในระดับตำบลที่เป็นปัจจุบัน มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมวางแผน ร่วมจัด ร่วมนิเทศ ประเมินผล และร่วมรับประโยชน์การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบล และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านที่คอยส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย และดำเนินการจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตร่วมกัน ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลทุ่งบุหลัง ได้นำเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้ชุมชนเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยการนำแอปพลิเคชัน เอ็น เอฟ อี ทุ่งหว้า คิว อาร์ Code เพจ Facebook อ่านเพิ่มพลังทางความคิดกับกศน.อำเภอทุ่งหว้า ที่เป็นแหล่งข้อมูล เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลามีการทดลองและพัฒนาโดยอาศัยกระบวนการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง สร้างแอปพลิเคชัน เอ็น เอฟ อี ทุ่งหว้า เป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูล ความรู้ต่างๆ ตามความต้องการของประชาชน สอง สร้างเพจ Facebook อ่านเพิ่มพลังทางความคิดกับกศน.อำเภอทุ่งหว้า เพื่อถ่ายทอดความรู้และสร้างแรงบันดาลใจให้กับประชาชน สาม สร้างแบบประเมินความพึงพอใจผ่าน Google Form ให้ประชาชนที่เข้าใช้บริการได้ทำแบบประเมินความพึงพอใจ เพื่อการพัฒนาและปรับปรุงต่อไป มีการนำนวัตกรรมที่เกิดจากการทดลองการพัฒนามาใช้หรือเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การใช้รูปแบบที่เน้นการสื่อสารแบบปากต่อปากบอกเล่าประสบการณ์สู่ชุมชน การจัดนิทรรศการตลาดนัดหนังสือเคลื่อนที่ เป็นการจัดตามตลาดนัดทุกตำบล เพื่อเผยแพร่และขยายผู้เข้าใช้บริการ เผยแพร่ผ่านเพจ Facebook กศน.ตำบลทุ่งบุหลัง และกศน.อำเภอทุ่งหว้า เผยแพร่ผ่านเพจ Facebook อ่านเพิ่มพลังทางความคิดกับกศน.อำเภอทุ่งหว้า มีการจัดให้ประชาชนประเมินผลความพึงพอใจผ่าน Google Form เพื่อนำผลการประเมินมาพัฒนาและปรับปรุงนวัตกรรมต่อไป กศน.ตำบลทุ่งบุหลังมีแนวทางการพัฒนาหรือต่อยอดเทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน แอปพลิเคชัน เอ็น เอฟ อี ทุ่งหว้า คิว อาร์ Code และเพจ Facebook อ่านเพิ่มพลังทางความคิดกับกศน.อำเภอทุ่งหว้า มีแนวทางการพัฒนารูปแบบและเทคนิคการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ทันต่อสภาวะการในปัจจุบัน ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนเข้าถึงบริการของแอปพลิเคชัน เอ็น เอฟ อี ทุ่งหว้า คิว อาร์ Code และเพจ Facebook อ่านเพิ่มพลังทางความคิดกับกศน.อำเภอทุ่งหว้า ให้ได้มากขึ้น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชน